คดีทางสอทอคงได้รับอยู่บ่อยๆเนาะจะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือคุณเป็นผู้เสียหายแล้วก็จะบอกว่าฉันตามเงินให้คุณได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
อ่าลักษณะแบบนี้อย่านะครับ
ค่ะ
ไม่มีนะทางสอทอไม่เคย
ค่ะ
ไม่มีโอ้
มาเปิดเอ่อรับแล้วก็มาบอกว่าฉันจะช่วยเอาเงินคูณสี่ล้านห้าล้านได้คุณจะต้องมาจ่าย
ค่ะ
ครับ
เงินเพิ่มนู่นนี่นั่นอย่านะครับ ไม่มีแน่นอนครับเตือนครับ
เออคุณเอ
คุณเอกำลังเจออยู่หรือเปล่าเคสแบบนี้
อ๋อไม่ค่ะ อันนี้เจอนี่คือตัวจริงเลยค่ะ ตัวจริงเลยค่ะ
นะยัง
แต่
ท้า
มั่นใจว่าเป็นตัวจริง
อย่าเสียเงินนะครับ
แต่แต่ไม่เสียเงินค่ะแต่ว่าท้าท้าคือหมายความว่าให้ไม่มาออกทีวีด้วยกันนะคะ
โอ้ โอ้
มีให้ไปออกช่องช่องหนึ่งแต่ยังไม่เอ่ยนะคะว่าช่องไหน
ครับ อ๋อก็ระวังนะฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นห่วงแทน
อ่าแล้วบอกว่าไปบอกว่าเหมือนกับว่าให้มาออกช่องว่าเราอะถูกเขาอะโดนปลอมอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยถามว่า
ระวังถูกหลอกซ้
เมื่อก่อนตอนที่เราอะนอนที่เราเนี่ยแจ้งเขาไปทำไมเขาเฉย
อืม
ปล่อยให้เราสูญเสียเงินมาตั้งสี่ล้านหกตอนที่เราเสียเงินแค่ หลักแสนหลักอะไรไปบอกเขาแล้วนะ
อืมอืม
ทำไมเขาเฉยล่ะทำไมเขาไม่แจ้งความล่ะแต่พอมีคนโดนตั้งสามสี่คนตอนนี้ถามว่าทุกคนที่โดนหน้าเดียวกันเนี่ย เขาก็ทำส่งไปให้เหมือนกันว่าให้ไปแจ้งความแต่ถามว่าคนที่โดนปลอมหน้าเขาควรไปแจ้งความไหมคะ
ำใช่
ว่าเขาโดนปลอมเฟซบุ๊ก
ควรครับต้องทำ
โดนปลอม
อ่า
ติ๊กต็อก โดนปลอมไลน์ถูกไหมแต่ตอนนี้อยู่หน้าตาเฉย
ค่ะ
เออไปโกรธเขาหรือเปล่าเนี่ยบางทีเขาไม่รู้เรื่องด้วย
อืม
ไม่ได้โกรธค่ะไม่ได้โกรธแต่ว่า
นะ
บางสิ่งบางอย่างมันสื่อให้รู้ว่า มันน่าจะใช่อะค่ะ
อืม
อืมเอา
อืมแต่เตือนว่าอย่าเสียเงิน
เอาแบบนี้ทุกๆกรณีไม่ว่าหลังจากนี้จะไปเจอใครตัวจริงตัวปลอมในทัศนคติของเราหากมีการชักชวนให้โอนเงินเพิ่มนั่นคือมิจฉาชีพ
นะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมรายการครับขอบคุณมากเลยครับ